ช่วยโควิดดีไหมแล้วดูเขาเปิดเพลงเอาจริงๆฟ้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได,ไได,ไได้ไม่ได้พูดโมก,ก็คือน้องอยู่ในในสุดที่แบบว่าในหนังสือนิยายวายอะมันจะต้องมีชอดนี้ชอดที่แบบว่าแล้วตอนนี้ทุกคนลองดูภาพตามฟ้านี่ไม่ใช่เป็นการเซ็กชวคลัลร์เมนหรือทั้งสิ้นแต่ทุกคนดูภาพตามฟ้านะสิ่งที่เห็นคือผู้ชายหนึ่งคน เดินออกมาแล้วผมตอนนี้ผมน้องจะยาวๆหน่อยปกหน้าหน่อยแล้วก็มีหยดน้ำมะผมเปียกหยดน้ำหล่นลงมาเชร์สเลดใส่ผ้าขนหนูสีแดงแล้วแล้วตัวจะมีกลิ่นหอมสบู่อ่อนเหมือนฟิลบอกว่าไอพวกแต่งนิยายชอบเขียนกัน <c oughs> แป็กฝุ่นก็ชอบเขียน <c oughs> รอริภาพดิรอริภาพดิว่าสิ่งที่ฟ้าเห็นตอนนี้คืออะไระทุกคนบอกว่าอยากเกิดเป็นพี่ฟ้าค่ะเออพร้อมกูจะโดนลิขสิทธิ์ป่ะเนี่ย เพลงอ่ะสัพักไลฟ์ไลฟ์ตัดพอมอมยืนแขนมาหน่อยยืนแขนออกมาหน่อยยื่ยืแขนออกมาหน่อยนี่แดะดะดะทุกคนไม่ได้เนี่ยมันจะแบบเขาเรียกว่าร่วงละเมิดน้องเกินพายรอที่แบบว่าน้องไหวน้องไหวเห็นไหมเห็นแไหมแค่แขนแล้วก้าวใจพอแล้วทุกคน พี่ฟ้าขิงมากรัขพี่ฟ้าแบบหุ่ย่ฟ้าจะบอกว่าเพิ่งเพิ่งคุยกับพร้อมไปเมื่อวานเลยแบบช่วงอ่าเข้ามาแล้วเปิดตัวเร็วเดี๋ยวเป่าผมเสร็จแลยเสร็จแล้วก็จะได้เข้าสูร่รายการฟ้าพร้อมตอบกนันไอจีมึงเนี่ยแล้วทุกคนเอายังไงว่าย่ะ ผมเปีเป๊ยกอคะไม่ไหวแล้วนะมีคนบอกว่าเขินแยขายก็จะตุยแล้วอ่ะหลอกแม่เนยดี๋ยวรอพร้อมเดี๋ยวรอพร้อมๆก่อนมีคนบอกว่าสาวแม่ลูกพ <BS> ี่บานทำบุญวัดไหนคะ คุณถ้าคุณรู้จักน้องชายดิฉันจริงจริงคุณต้องสื่อว่าดิฉันได้ทำบุญค่ะเราต้องทำเวรยนทำกรรมร่วมกันค่ะมีคนบอกว่าเหมือนฟิลแฟนเดททุกคนค่ะพระเอกซีรีส์วายยอดดูเป็นล้านไม่มีใดเป่าผมค่ะ <laughs> นั่งเป่าผมกับพัดลมไดสันค่ะหรอมันมันเป่าผมมันแพงกว่าไงอ๋อมันมันแพงกว่านะมาดูนะฮะว่าระหว่างผมแห้งกับหนังหัวเป็นชันตุกอะไรจะเกิดขึ้นก่อนกันนะฮะ เพชรบอกว่าอยากจับเลมผมให้คุณพร้อมเอาไงอะเนี่ยถ้าซีรีส์ไม่ถ่ายตอนนี้อีติจะแมนกว่าพรอมแลนะ้วรู้ยังตีอะจะแมนกว่าเหนือแล้วนะไว้เรื่องกลิ่นสบู่เธอตอบจริงๆิกลิ่นสบู่อันนี้ของของแกมันมันหอมเนาะสะบู่อันนี้มันมันมันกลิ่นแบบจัดสก้าวใส่ไหนที่บอกมึงใช้สบู่หลอกแก้วกูเป็นคนแพ้สบู่หลอกแก้วแม่ทุกคน กูชาที่ใส่สบู่นกแก้วคือที่สุดฟิลต,ตาหารเกมไอเลิฟทุกคนเตรียมคำถามไว้เลยนะ <c oughs> เตรียมคำถามไว้เลยนะเดี๋ยววันนี้เจอกันแน่นอนจะเป็นการไล่ไปแล้วก็กินของหวานไปก่อนนอนไม่เข้าใจว่าแปลงฟันทำไม <c oughs> เออเราแปลงฟันเออเราแปลงฟันกันทำไมวะแล้วเราก็นั่งเกมนี้กันต่อ <c oughs> เอาไปทาคีนไปทาคีน คุยตอนนี้คําถามเข้ามาเยอะมากเลยอะเดี๋ยวทุกคนอดใจรอเราเราว่าเดี๋ยวไปถามในไอจีของน้องดีกว่าเนาะเพราะว่าน้องเป็นคนคิดขึ้นมาว่าอยากจะไลฟ์วันนี้อันนี้ฝากแค่แค่มาให้ทุกคนแบบเกินเกลีทุกคนก่อนว่าวันนี้อย่าเพิ่งรีบนอนกันเดี๋ยวมาแน่นอนนะจะในไอจของ้อมนะจ๊ะ แล้วหนูอ่านหนว่าเสร็จพร้อมพี่เขาเลยเชื่อปะ่ะเดี๋ยวมือถือเขาอยู่ในห้องนาวถ้ามือถือหนูพังพี่มีตังค์จ่ายนะลูกกูยอยู่ดีไล์ก็ตัดตอนนี้กลัวมากแต่ห้องพร้อมสวยนะว่าใช่วันนี้เพิ่งเอาแม่บ้านมาทำความสะอาดด้วยก็เลยบอกว่าภูมิใจนำเสนอโคนเล่นบัญชีมาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอนค่าใดของผมให้นโคนห้องผู้ชายที่มีดอกไม้สีทองอะ มันคือแฟชั่นมันคือแฟชั่นดอกทองของเรานะฮะทุกคนอยากดูอะไรเดี๋ยวฟาพาทัวร์ห้องพร้อมขออนุญาตขออนุญาตพาทัวร์ห้องนะแต่ว่าจะให้เห็นเท่าที่สิ่งที่เห็นได้นะทุกคน,นะฮะเริ่มจากพม่านก่อนพมา่านจะเป็นสีฟ้าสดใสนะฮะสีฟ้าสดใสวิวก็ทุกคนทุกคนอยากอิจฉาทุกคนอิจฉานี่ทุกคนต้องอิจฉา อิจฉาห้องเหล่านูน้นที่ได้เห็นพร้อมออกมาตักผ้าตลอดเวลาควรอิจฉาไหมห้องเหล่านูน้นอ่ะโอเคแล้วก็แล้วก็วกตู้เสื้อผ้าฝ่าวายังไม่เหมาะเพราะว่าน้องยังไม่ได้น้องยังไม่ได้ไม่ได้เก็บเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะขืนนะจ๊ะแล้วก็แล้วก็เป็นอันนี้จริงๆแล้วก็จะมีลาโพงของนานจริงๆจริงๆนะจะมีเบสเบสของนานจริงๆอะ่ะจะอยู่ตรงมุมนี้แต่ว่าตอนกินบุกกระทะก็เลยย้ายกันนะฮะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นมุมเล่นเกมนี่เขาก็จะมีคองฟลายกาแล็กซี่เขามีอะไรทีนงอย่างนี้มึงมาร์กหน้าเลยเหรอมึงเบอร์นั้นเลยเหรอแล้วก็มุมเกมของเขาไม่คนฮะเดี๋แมสเซิเกอร์ฮะมึงผมยาวเกินไปแล้วจริงอ่ะไม่เอาไว้แบบผมายาวหนักม,มากเลยอะอาไว้เจอกันครับหล<ร>อดได้ดเดี๋ยวเจอกันแน่นอนฮะคุณแล้วก็แล้วก็เป็นรูปอันนี้เป็นรูปของใครครับพอม คุณพ่อหรือว่าอันนี้เป็นโรอคอใคระปะเป็นโศิลปะเป็นโรกศิละปะนะฮะใช่เป็นมุมน,นี้นแล้วก็โคมไฟซึ่งนี่คือกูเตรียมากนะแ<อ>ต่ว่าก็คือคือค่นหนึ่งก็คือโดนหัวแตกโดนแล้นะฮะแล้วก,แวก็แล้วก็มีสิ่งที่ไม่รู้ว่ามีไว้ทําไมนะฮะตั้นฐานนะฮะม<ๆ>ึงมันคืออะไรอ,ะอ่ะมันคือที่ที่เขาไว้วางพวกแบบขนมป่ะอะไรประโยชน์หรอยังแ้ประโยชน์แล้วก็หมอนที่ คนเป็นกุ่มแพ้มันจะตายนะฮะคุยมึงมุมนี้สวยมากอะ่ะกับฟิลเตอร์อันเนี้ย<ช>มึงคือม,มึงมันสวยมากเลยอะ่ะเอาไปถ่ายไงพี่ก็ถ่ายไลท์เจ็ก็ถ่ายต่อมึงมันจริงๆริมันดูแบบมันดูสวยมันดูเป็นคนเหมือนดูเหมือนกูอ่านน้ำมาดูเป็นแบบโตมาในแบบว่าสังคมผู้ดีมึงเดี๋ยวมารแตกทุกคนวันนี้ไปอยู่กับพอมกฟามบอกคนบ้าเว้ยนั่งขับเหมนสองคนไม่มู้ขับบ้าอะไรทั่ไหนขัจนเหนื่อย ห้องใครอะห้องห้องคนรุ่นฮะ้ห้องคนนุ่นแท้เดี๋ยวราคนรุ้นเขาเขาใช้ชีวิตก่อนแกพี่ว่าเราต้องเวฟไอ้นี่กันใหม่ไหมเวฟขนมปังใหม่ไหมไม่หรอกรอนดีกวาทำไมแกไม่ซื้อแบบแบบเหมือนที่ห้องพี่เพื่อนเป็นไอ้นี่ที่เพี่นเป็นแบบฉีดเองฉีดเองลวเวลาตอนกลางค้นมามเนี่ยมันฉีดแล้วมันจะแบบ มีคนบอกว่าอยากเป็นผีในห้องถ้าสมมุติว่าเป็นผีในห้องพร้อมจะได้เจออะไรบ้างอย่างแรกนะคะจะ,คจะได้เจอความเหงาจะได้เจอความเหงาฮะอย่างที่สองจะได้เจอความวุ่นวายฮะอย่างที่สามจะได้เจอความดังฮะไม่ใช่ความดังของเขานะฮะความดังของเพลงเขาฮะเปิดทั้งวันแล้วพอจนจนพอๆมันไม่เปิดอะฝ่า,ายบอกว่าพอ,พอมึ่เปิดเพลงเกือเหงาเหงาทุกคนทรายไมไ่พร้อมถึงยายบ้านฮะ อยากอยู่มันเป็นสิ่งบอกสิ่งที่บอกไม่ได้มันเป็นสิ่งที่บอกไม่ได้แต่ว่าก็เขาเรียกว่าคนเรามันก็ต้องเติบโตแล้วก็รู้สึกว่าอยากใช้พื้นที่ของตัวเองด้วยใช่ก็วนไปวนวนกลับไปไปบ้านวนไปวนใช่ไหมก็วนวนไปไปมาห้องตรงข้ามีคนบอกว่าจะซื้อตึกฝั่งตรงข้ามเพราะจะดูเมืองตัดผ้าก็แฮปปี้ในแฟนคลับเหมือนกันี สั่งซื้<ด>อเนะพือนะ่ออบผ้ามาแล้วทุกคนถ้าอยู่กับมันนะทุกคนจะต้องมานั่งฟังมันขิงถึงเอ,อสินค้าที่มันสั่งซื้อออนไลน์มานะฮะ <laughs> ดูอยากเป็นฝุ่นในห้องพี่ลอยกับพี่พร้อมหรอคะใช่คะ่ะทุกคนอร์ที่เพิ่งเข้ามา <laughs> เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอพร้อมในไอจีเดี๋ยน้องจะเดี๋ยน้องจะไลฟ์รอให้น้องมาร์คหน้าเสร็จก่อนนี่ยยังดูไม่จบเลย อ๋อเดี๋ยวไม่เจาะมัคิดถึงง่วงแล้วไอเราก็เกรงใจเราก็เกรงใจเขาว่าเออมันเป็นห้องเขาใช่ไหมเขาให้กูเป็นรีวิวห้องให้ตัวเองเอกเอาไปอุ้ยนี่ต้องรีวิวอันนี้สิไวเลสใช่ไหมที่สามารถแบบไหนมึงโชว์ดิมึงโชว์ดิเปิดปิดไฟเปิดปิดทำยังไงนะมันต้องมันต้องมันกดไหนนะเฮ้วก็เปิดเพลงก็ได้เนี่ยเปิดเพลงเอเปิดเพลงเปิดเพลงยงต้องทำยังไงเปิดเพลงไม่เปิดเปิดเพลงอันนั้นมันเปิดแล้ว นี่เปิดผ่านมันจะเชื่อมกับบูทอ่ะครับชั้นเชื่อมกับบูทให้ทุกคนดูฮะเชื่อมกับบูทในโทรศัพท์ดีแล้วลำโพงอยู่นี่บนหัวนี่ภูมิใจไหมภูมิใจเราะผมชอบดนตรีภูมิใจห้องนี้เหมาะกับผมไหมภูมิใจครับภูมิใจลำโพงทั่วห้องลำโพงทั่วห้องคุณทุกคนหาแล้วก็ที่จริงอยากยื้อตู้เย็นมากเลยแต่ว่าไม่อยากเปิดอย่าล้มเปิดเลยเดี๋ยวเขาตกใจเดี๋ยวเขาตกใจแล้วก็เป็นชั้นรองเท้าคุณมีรองเท้ากี่คู่อะคุณเคยนับไหมสามสิบสามสิบกว่าคู่นะฮะ ชอบคู่ไหนที่สุด Dior <The> เดี๋ยวป่าไอบคูชอบชอบอแต่กูกูเห็นมึงใส่อันนี้บ่อยเวลาไปทำงานอ่ะเป็นแบบม,โโม,มันดูเกาหลีเกาหลีมึงใช้คำว่าเราทาบูทหนังเป็น normal หรอนี่คือประเทศไทยตอน,มน <laughs> ไม่มีลายอะไรยังเรียบกกอ๋อมันเรียกไปหมดเลย แล้วก็ชอบแอร์มากจนซื้อมาทั้งหมดสาคู่แบบเดียวกันนะฮะคนละสี <c oughs> so, ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ฝั่งนี้ไม่มีอะไรแล้ว <c oughs> ก็เป็นแบบบริเวณทําครัวทุกคนทุกคนฝาฟาเจอสิ่งหนึ่งที่ที่พร้อมแปลกพร้อมให้คนล้างจานด้วยคิดเลยอีกจริงๆริงนะน้องบอกว่าสบู่เหลวล้างมือล้างจานสะอาดกว่าแล้วหอมกว่าซึ่งเถียงกับมันอยู่ว่ามันไม่สะอาดห <c oughs> ยุดค้าไปเลย ข้างห้องด่าแล้วไม่นะเพราะว่าวันนี้ลองลองให้พร้อมเปิดเพลงแล้วก็ไปยืนหน้าห้องกันเนาะว่ามีเสียงหรือเปล่าเสียงก็ก็ไม่ดังมึงฟิเตอร์นี้คือแบบยังไม่หยุดมึงกูพูงจริงมันเหมือนเหมือนกูลงรองพื้นหกชั้นน่ะ <laughs> มันกินได้เหรอใช่ก็คือพร้อมสบู่เหลวล้างมืงอแล้วเราเอามากินอะ่ะมันไม่ได้ ทุกคนช่วยบอกมันหน่อยดิว่ามันไม่ได้ไช่ไงแต่ว่าเราก็ล้างสะอาดของแกแกเยดี๋ยวอะไอแกเคยเอาซันไลน์อย่างเงี้งงงยามาล้างมือป่ะแกรู้สึกว่ามันแห้งหนักมากป่ะเพราะว่าเพราะว่ามันออกแบบมาเพื่อกระจัดคราบมันเหล่านั้นเว้ยแต่ไอสบู่เหลวอะมันไม่ได้ไม่หอมก็ถ้าอยากให้หอมก็เอาเอาชาแนลฉีดหลัง,ลงเสร็จหงเสร็จมันไม่ได้จริงๆมันไม่ได้ออมสินมาหรอไหนอะยังไม่ได้กราบ ได้กลับได้ยังไงเราไม่ให้กูกลับเฮ้ยมีคนไม่หมูอ่อนมูอ่อนอยคนไม่หมูอ่อนกดคอไปแล้วใครเยอะมากใส่เยอะมาก่อยอ้าวเชี่ยอ, <c oughs> อะไรเฮ้ย <c oughs> ไม่ได้ตั้งใจกดอ่ะมันไม่รู้ตัวว่ามันกดแล้วมันก็แล้วเปิดมาแล้วเป็นภาพนเหนียกอย่างเงี้ยแล้วก็พูดอ้าวเชี่ยตัวที่ใส่สวยอ่ะสวยยัง มึงห้องเขาก็คือไม่เล่นนะเพราคุณเขาว่ายังไงอน่ยเมื่อไหร่สามใบถั่วรวมตัวหล่อขนาดนั้นเลยหรอแต่ไม่ไปนะสวยแต่ไม่มาน่ะเหมือนข้ามจังหวัดสวยแต่ไม่มาอ่ะหมีหอกไม่มาหรอกรันมาแล้วมันก็ไม่หมูอ่อนอะไรพู้ไรผู้ไรพู้ไรผู้ไรแรงก็ไม่หมูอ่อนอะไรเดียว อะไรนะพี่ฟ้าหนูฟ้งไม่ได้ยินแล้วบอกว่าไม่ให้มาหลอกมาแล้วก็ไม่บุออนอะไรของมันพูดเปเนื่อยตอนเช้ายังชวนมาอยู่เลยตอนเช้ายังชวนอยู่เลยโอ้ยเอาอยู่ว่าตอนไม่เช้ายังชวนออมถิงมาหายอยู่เลยชวนอะไรอย่าสำคัญตัวชวนทุกคนชวนทุกคนอยู่แล้วหนักมาแล้วชวนทำไมคนเขาบอกว่าเขาบอกว่าจะสำคัญตัวนะเขาเขาชวนทุกคน เอาไว้วันไหนชวนคนเดียวให้สองคั้งตัวนะโอ้ยห้า,า 4, สายคุณไ,ไปขนาดไหนก่อนเออโทรไปสี่ห้าสายอ่ะยังไงนี่แล้วรู้พ่อเขาบอกเขาบอกเขาบอกฉันไว้ย,ย,ยังไงยังไงเขาว่าเขาว่าจะชวนแกมาใช่ไหมพอเสร็จปุ๊บปะเขาก็เอาเอาเอา,เอามือถือกดโทรกดโทรปุ๊บเขาก็ยื่นมาให้พี่คุยพี่ก็งวงว่าให้คุยทาไมโดี๋ยวี่แกยังไม่รับมันระวางเบอตักแล้วพี่ก็บอกว่าอ๋อหญิงไม่ว่างหรือเปล่าเพราะว่นี้น้องอ่ะไปแพ็คของช่วยโควิดใช่ปะแ็จแล้วพอเันบอกว่าไม่จริงอ่ะมันรับสายผม ไม่ว่าใครโทรไปก็แล้วแต่แต่มันต้องรับสายผมผมเป็นคนเดียวที่มันจะรับเป็นไรก่อนเป็นไรก่อนอย่าสําคัญตัวผิดนะแค่นั้นเลยอย่าสําคัญตัวผิดแล้วกูก็เลยบอกว่าเมื่อวานกูโทรหาออมหญิงมันก็รับกูพร้อมมันก็รับกูรับทุกคนแหละยกเว้นพอมอ่ะต้องแบบคิดก่อนว่ามันจะมันจะชวนทําอะไรไม่ดีเปล่าเพราะว่ามันเป็นคนไม่ดีมดสองด้านหนาอะไเงี้ยแล้วนี่คือด้านหนแล้วนี่อันนี้นี่แพ็คของคอนเซ็ตยางออม เสร็จแล้วค่ะมีอยู่บ้าน้ใช่ไหมชอบมากทุกคนแต่หลายคนไม่รู้นะว่าเบื้องหลังแล้วว่าออมหญิงกับพ้อมอ่ะตีกันจนแบบพี่เนี่ยเป็นกรรมการทุกรอบมันตีกันเ่งสีงคู่เนี้ย่มสุดล่าสุดก็แพ้ล่าสุดก็แพ้ผมก็คอล้งง่เหมอนเป็นหาเรื่องไม่อยู่ลรอก็มันหัวใช่ไหมใช่ก็ล่าสุดพร้อมพร้อมติตหัวหนูใช่ไหมลูก ใช่ชอบตัวนี้แหละใกล้น้ำตาไหลเลยแล้วว่าเราให้ฮึผมยิงยาวๆอยู่มั้ยมันหาเรื่องเนาะมันหาเรื่องเนาะเราจะให้ไปทำไมเนี่ยเราเราจะเราจะชวนไปอยู่นั่นแหละทําไมเออเห็นแล้วจะให้ออมหญิงมาทําไมมาก็มาขอแกล้งให้ร้องไห้ แล้วกูก็เหมือนแม่ทุกวันเนี้ยกูเหมือนแม่แล้วแทบจะไม่ใช่พี่แล้วแทบจะเป็นแม่คนเดียวอะไรเนาะต้องเจอกันสวยได้เท่าฉันก่อนเออเขาบอกสวยได้เท่าเขาก่อนก้าจะสวยหนูตาเท่ากันเรียกหนูอ่ะโอ๊ย กล้าจะสวยตาเท่ากันเรือยงเหรอมึงตาไม่เท่ากันจริงๆคือวันเนี้ยวันเนี้ยพอถ่ายคือพอถ่ายรูปเสร็จชัากูนั่งกูก็นั่งเอารูปมาดูแล้วกูก็แบบพร้อมทาไมตามึงแปลกๆอะ่ะมันบอกอ๋อผมตาโตข้างนึงตาตาอะไรนะตาตาธรรมดาข้างนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมานนั่งสังเกตปุ๊บเออจริงมึงตาไม่เท่ากันแล้วมันเลยบอกว่าแล้วมีค<อ> <ๆ S 1> ลิปให้ได้ก่อนถึงจะมาว่ากันถ้าที่ผมถ่ายรูปแบบผมต้องทำตาแบบปลื้ๆหน่อยนึงเพื่อมันเท่ากัน โอ้สงสัยผมต้องไปทำตาสองแทนนี่เอาไก่เห็นวาก็ทำทีขาทำาล้วอไหก็ทำทีขาทุกคนวันนี้พร้อมอ่ะบูลลี่ฟากับอมสิ่งเรื่องทำจมูกรับไม่ได้นะเขาเขาบอกว่าเออรับไม่ได้นี่บูลลี่นะใช่เขาบอกใช่เขาบอกว่าจมูกเราอ่ะมันโด่งเพราะว่ามันทำสัยกรรมมาไงท้าว่าพ่อแม่ม่ีด่างพ่อไม่ีดังไหมฉันไม่มีด้งใช่แล้ว แต่ว่าของพี่อ่ะคือวันนั้นพี่ไปกินไอ้น,นี่ต้มเล้งแล้วพี่สัมรักแลก้วกระดูกเล้งอ่ะมันก็ขึ้นมาบนจมูกก็ได้โดมใช่ใช่ไหมทางสายตาหนูเชื่อนะมเหมือนเสื้อผ้าอ,อ,อีพออ่ะไม่ควรไม่ควรม,มาร์กหน้า,นาต,อตอนอยู่กับกูมึงมันนั่งขำแล้วก็นั่งจับมาร์กนั่งเซ็ตมาร์กใหมต่ตลอดเวลาคือมาร์กมันก็เลื่อนแล้วก็ยนแล้วก็เลื่อนแล้วก็ยนอย่างเงี้ยเอาออกมาก่อนนะเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนเนาะแล้วค่อยเอาเอาออกเอาออกมาขำก่อนไหมให้มันจบจบไหม มึงแล้ววันเนี้ความไี่อยู่กันสองคนอ่ะกูขำทุกอย่างกันละกันแบบมึงทําอะไรก็ขำทำมามันเหงามากอ่ะจนแบบนั่งๆอยู่ก็บอกพร้อมทําไมทําไม,ไมเรื่องเฉยนมันเหนื่อยมัน,นมันหอบปะพร้อมบอกพี่ก็เราไปหยุดขำเลยอ่ะวันนี้คือวันเดียวคือแบบว่าต้องแบบฉีบบูทองอีกสามเข็มอ่ะเพราะว่าแบบการามขึ้นขำอย่างเดียวจริงจริงหน,นักมากก็คือขำหนักมากกูงงมาก <c oughs> นั่ของสามากเลยเป็นตัวอะไรอยู่ข้างหลังนั่นอ่ะ ช่อุ๊ยทุกนี่เพิ่งรู้มึงพร้อมเป็นคนทํากับข้าวแบบนายชอบทำกับข้าวเว้ยไม่ได้เลยมึงกูเพิ่งเจอกูเพิ่งจะว่าวันนี้กินหมูกระทะเขาก็คิดคนของมาให้กูเรื่อยเยเว้ยพี่อันนี้ไข่โตเกียวเขาเอาไข่ไปนั่งทําอะไรให้กูพี่อันนี้หมูไข่ข้นเขาก็ไม่รู้เขาก็ทำของเขาไปเรื่อยมึงกูเพิ่งจะแบบในบ้านในบ้านเด็กผู้ชายที่มีแผงไข่นกกระทานหนึ่งแผงอะ เมื่อปกติเราจะเจอไข่ไก่แต่ได้เจอแผงไข่กระทะเขาทำอะไรบางทีผมก็ออกมาใส่มาม่าบางทีผมก็มาทอดกินของงมอะไรเขาเนี่ยนายนายไม่ค่อกินได้น้อยต่อทำไมทํไมทไมเป็นไข่กระทะนี่ไม่เคยเห็นจริงจริงเออไข่จะเป็นไข่กระทะมันอร่อยไม่เคยกินเหรอเวลาไปตลาดแล้วมันไอ้ถาดละยี่สิบบาทไม่ละแกมีแกมีกระทะแบบนั้นหรอนะ แม่เราก็ทอดแกมีกระทะทําแบบว่าไม่ไม่มีให้ไหวทีละอันนั่งไม่ได้มีหลุมแต่ว่านั่งก็ลงไปทอดทีละอันไงทำเป็นแบบไข่ดาวจิ๋วไข่ดาวนี้โอเคโอเคค่ะหนุ่มเออแกซอสนีจริงๆถ้ามันแกต้องมีแบบฟ็อกกี้ที่มันแบบยิงเขาเรียกอะไรยิงซอสนะงั้นมันจะมึงถ้าถึงขั้นมีฟ็อกกี้อ่ะก็ให้น้องทำมาแลนทอดกินเลยแล้วกันแต่กระแตหรือว่าแบบพวกใหม่รอดด้วยเฮ้ยจะชี้ทำอาหารได้เลิศอยดูใส่ซอสเข้าไปแล้วสุดจะเอา ฟอคี้ลัางมือมาใส่แบคกี้ละกุมเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อให้แม่อันละสิบกว่าบาทเดี๋ยวซื้อให้ก็ได้เมืองแต่เอาจริงนะเอาจริงนะถ้าสมมติว่าว่างตรงกันอะมาห้องนางห้องนางโอเคห้องนางดีติดอยู่แค่อย่างเดียวระยะทางกว่าจะมาคือมึงต้องเจอกระสือสักสองตัวแน่นอนอะคืออันนี้นะคะคอนโดพร้อมอยู่หัวหินนะคะทุกคนหขอนโรามหัวหิน มึงคือแบบคืออย่างอย่างจะของพี่มาของพี่มาคือสามสิบกิโลถ้าอย่างของแกคือหกสิบก็คือสามารถบอกแม่ได้ว่าแม่หนูขอไปหาเพื่อนที่ต่างจังหวัดนะคะเลยอ่ะดได้เลยอ่ะไมไห <c oughs> มหลับไปแล้วมากนะในขณะที่หน้าเราอ่ะอยู่ตรงเนี้ยกว้างมากใหญ่มากอ่ะแฟนคลับพิมมาว่าพี่พร้อมน่ารักจังแล้วเป็นแค่จุดๆตรบนั้นอ่ะ เราก็ต้องยอมรับเขาอเนาะไม่ได้ไลฟ์ของมันด้วยนะไลฟ์ของนี่กับไลฟ์ของพี่ฝา <c oughs> <c oughs> เออใช่ไม่เราเราประเด็นนะประเด็นคือวันนี้เว้ยแม่บ้านมาทำความสะอาดใช่ไหมแล้วก็พวกพีก็นั่งเล่นกับแม่บ้านด้วยความที่เหงาเมืองกูกับเอาก็ชวนแม่บ้านคุยอะไรนะเงี้ยไอพ่อพ่อก็เขาก็ไปโเขาก็นั่งคุยกับป้าแม่บ้านเขาก็แบบว่า ป้าทาเสร็จแล้วหรอครับถ้าป้าผมไม่อยากให้ป้ากลับเลยผมอยากให้ป้าอยู่ในห้องผมถ้าป้าอยู่ในห้องผมมันดูสะอาดดีอะไรอย่างเงี้ยะแล้วก็นั่งคุยกันปุ๊บทีนี้ไม่มีเงินสดไม่มีเงินสดติดตัวกันเลยก็ได้บอกว่างั้นขอยืมเงินป้าได้ไหมแล้วโอนให้ป้าเขาก็เลยเขาก็เลยควงกันออกมามึงเปิดแบงค์พันเป็นแสนน่ะให้กูกับเขาถอันมองหน้ากันป้าครับป้ารักรับลูกน้องไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาทํา ย่างเงี้ย้กูกูกับพร้อมกูกับพร้อมกูบอกบอกบอกว่าพร้อมเราเล่นซีนีี้กี่เรื่องอะเราถึงจะได้เท่าป้าเขาวะแล้วป้าไอ้พวกไรหรือป้านั่นไงว่าแล้วหน้าคุ้นคุ้นป้าพูดว่าไงว่าแล้วหน้าคุ้นคุ้นเออเรื่องไหนล่ะครับป้าเขาเป็นดาราเขาเป็นดาราครับป้าเราเลยกลัวแกล้งมันตลอดนะกูเดินไปหน้าระเบียงกูก็ตะโกนน้องเป็นดาราลงลงลิฟต์ไปกูก็ ในลิฟต์ตรงเอตรงตรงตรงประตูหน้าลิฟต์กูก็น้องค่ะแกเป็นดาราอะไรอเงี้ยลงไปเจอแกกูก็บอกน้องค่ะแกเป็นดาราไปกูหมดเลนปิ้นหน้า้อมแล้วก็ปิ้นเลขห้องแล้วก็แปลว่าเพื่อนเป็นดาราค่ะใช่นี่คิดเหมือนกันนี้คิดเหมือนกันเลยว่าแบบพี่ว่าพี่จะทำทัวร์นะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงินจะทําทัวร์ว่าทัวร์ไปห้องดาราก็คือเนี่ยก็ให้พาเข้ามาดูของอ่ะหนึ่งรอบห้าร้อยบาท ได้เยอะนะแล้วก็แล้วก็เอา,าไว้ไหวอ่ะเราอะไรนะรแล้วเราจะมีของ<ห>ที่เป็นสิงซิงวันเนี่ยเป็นแบบกระดาษทิชชู่ที่ที่มึงไว้ใช้ซับเหงื่อ,อให้เป็นคนละแผน่น <c oughs> ของสำนาคุณเป็นของสำนาคุณให้กับทุกคนที่เข้ามาร่วมทัวร์ของเรานะฮะ <c oughs> อมกินอะไรไม่หยุดเลยล่ะลูกแล้วหนูก็มาบ่นว่าหนูมีเนียง่งงค่ะ ขนมเปียกปูนค่ะวันนี้ไหว้ลาหูค่ะอุ๊ยขนมเปียกปูนคือเดอะเบสนะแต่เรามีแกยังขาดของดามีกอย่างไหมพี่สามารถเป็นให้ได้นะเนงเก่งใจค่ะพี่พ่าขโมยรองเท้ามาให้คู่หนึ่งขโมยรองเท้าพร้อมหรอคู่หนึ่งมันไม่รู้หรอกมันไม่ดินด้วย เอาคู่ไหนดีกับจัดการให้คู่สีขาวสักสามสามคู่มี่ค่ะได้อันอาจเห็นของแบบไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้หรอกใช่เขาทำเป็นแบบเบอทำเป็นแบบนั่งตากแอร์ให้แบบว่าเออหน้าอะไรนะพี่พูดว่าอะไรเห็นไหมเขาไม่ได้ยินแล้วผมอ่ะผมยาวอะไรขนาดนั้นเห็นทางไม่เวลาเดินอ่ะงงเหมือนกัน ต่อให้ผมผมยาแค่ไหนอะมองไม่เห็นทางแค่ไหนอะแต่ผมว่ายังมองเห็นคุณดีดีนะไม่มืองต้องพูดอย่างนี้ขนาดผมยาวขนาดเนี้ยยังมัดใจคุณไม่ได้เลยเออเอาใหม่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 พร้อมออมบอกว่านั้นก็ดีอ๋อโอเคเอาตัแรกนะเอาแล้วนะห้าสี่สามสองเนี่ยมึงดูดิมันเนี่ยทำอะไรก็ไม่รู้ทําเป็นแบบนั่งตากแอร์ทำเปนไม่ได้ยินนู่นนี่นั่นเนี่ยทําเป็นนั่งเหมือเลยนะเราพูดอะไรผมไม่ได้ยินแล้วเนี่ยเข้าเลยไหมเข้าเลยไหม เ้าเเาเลลยยนี่ยผมยาวมากมเลยนะเนี่ยม,มึงต้องหันมาก่อนม,มึงต้องหันมาก่อนแล้วก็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 ออกก็จะบอกว่าผมอะไรายาวขนาดนั้นนะโ okay, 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 อเคโอเคโอเคปล่อยคิวนะเอาใหมา่เอาใหมา่หนึ่งห้าสี่สามสองมึงดูดิพรอมอ่ะทำเป็นแบบนั่งเก๊กนั่งเหม่อเอาหน้าตาแอ โอ้โหเท่ตายแหลยเออแล้วทำไมผมยาวขนาดนั้นอะเดินเห็นยังมาใจคุณไม่ได้เลยพอมพอมพอมคิวด้วยลูกออกกล้องอ่ะเขียนคิ้วด้วยเนาะลบลบลบเมคอัพดิลบเมคอัพแล้วมาเอาฟิลเตอร์ออกดิมาฟิลเตอร์ออกมาเร็วอยี่ฟิลเตอร์กูออกไงกูโกรธนี่ฟิลเตอร์ออกแล้วมาฟิลเตอร์ออกมาดิอ่ะลบเขคินจริงลบดิจริงเขียนจริงโอ้ยพี่ฟ้าอันนี้ฟถึงแอ้ว แล้วไงปล่อยมัเลยหรือเปล่าโอเคดะเฮ้ยมีแฟนนะครับผมผมจีบได้ไหมครับเฮ้ยอย่าไปจีบมันลองน้าลังปล่อยมันปล่อยมันแห้งตายไปอะไรวะกูฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลยจริงๆไม่รู้มันพูดไปเรื่อยไปเปื่อยๆไปเรื่อยมึงหลอดนะใช่ไหมมึงมึงเิลเตอร์นี้รอดประล่ะถ้ามึงหลอดจริงมึงต้องเิลเตอร์นี้รอดมาดิเดี๋ยวออมจะไปกินข้าวแล้วนะคะผู้ใหญ่เรียกค่ะ เป็นฟีลแบบงานเด็กงานอะไรอ่ะหมูชอบไปเลยค่ะอ <ina> <gu> <pr> ่ะเดี๋ยวอมน้องต้องเข้าไปแล้วพี่ฟ้าได้ได้ได้ไอ้กิ้วแก่อยวไว้คุยกันเดี๋ยวนมป็สบายของนางแล้วแายบายจ้าตอนดึกๆไม่ต้องโทรใหม่นะพร้อมสี่ห้าสายยังไม่เอานะได้ยินไหมอะไรนะตอนดึกไม่ต้องโทรมาอีกนะสี่ห้าสายหรือเปล่ามันละเมอหรือเปล่าเขาบอกว่าคุณละเมอเขาบอกว่คุณละเมอ คนละเบอร์อะไรคนละม,มือเหรอไม่บายค่ะหรอ <c oughs> หรอหรอ,หรอพร้อมหรอไม่มีเบอร์คนในสังมเป็นพี่นะสุดเนี้พี่แคปแล้วนะไอ,อพวกสายที่โทรเข้ามาเยอะๆอ่ะแล้วคนอะไรมั่นมากเอาเพลงตัวเองไป็นสายเรี่ยสายรอเสียงรอสายเอาเลยอะจริงเอ,อ,อ่ะออมไปกินข้าวได้แล้วไม่กลัวแล้วลูกได้คะ่ะบ,บ๊ายบายบายค่ะ นี่มั่นใจเลยอ่ะพอ้อมที่พี่ใส่ฟิงเตอร์เมื่อกี้มึงโดนแฟนขับปะแค่จะเป็นมีมแน่นอนมึงเตรียมเลยวันนี้มึงเช็คทวิตได้เลยอ่ะวันนี้ครับกาใหญ่ไหมฮะแกรพาตัวใหญ่กับพร้อมไปเหรอตอนนี้รขาสึกได้นี่ไงมุมเนี้ยเห็นพร้อมด้วยพี่ออมไปนะพร้อมพี่หิ่อีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวพี่จะเอาอไอ้นี่เวฟกินอนะ่เราได้เวลารินแล้วก็นเราจะไลฟ์ของแกแล้วใช่ไหมทุาากนคนทุกคนงั้นเดี๋ยวฟาวางตรงนี้ก่อนเดี๋ยวฟาเซฟเซฟไลฟ์ไปให้แล้วกันเนาะแล้วก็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 วกเออเข้าไปเป็นของพร้อมแล้วกันเนาะใช่ไหมั้เดี๋ยวงเดี๋ยว,ยวมากินขนมไปพร้อมๆกันมีมีคนบอกว่ารู้ทันได้ไงโอเคนะจ๊ะ เดี๋ยวไปก่อนนะแปลว่าทุกคนเดี๋ยวเจอกันตามตามตามเดี๋ยวตามไปที่พ้องตามที่พร้อมรอน้องลลายแป๊บหนึ่งเจอกันฮะมึงมึงเข้ามาซอยดีแล้วท่ามีว่าจะอยู่จะอยู่กับคนละที่จะอยู่คนละที่ไปป่าวไป,ะปะละหิวอออจริง